แล้ว
เอาอันนี้แหละ
นี่ทหารผ่านศึกเลย
เป็นเหมือนผมเลยทหารผ่านศึกนอกกองประจำการ นี่เกษียณแล้วดิ
โอ้โหเกษียณนานแล้วเนี่ยก็เป็นใจเป็นพันเอก
นั่นของกินทั้งนั้น
แล้วนี่อยู่กับพระชาย
พี่เกษียณมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ลาออกตั้งแต่จบจะลาออกเลย
อ๋อถ้าไปได้ท้ายกันเลย
หนูเอาลังไปนี้ไปลูกลังสีฟ้าเนี่ยหนูเอาของกินใส่ลังสีฟ้าไปได้
ที่
มาเพื่อน
มาเพื่อนครับทีนี้มาถึงปั๊บนี่ก็จอดเรืออยู่ท่าน้ำของวัดเนี่ยครับผม
นี่บัตรใครเมื่อกี้นี่บัตรแม่เหรอ
เพราะแม่ไปต้องเอายาให้แม่
มีประกันนะพ่อลุงนะ
หนูมันจะมีรางอีกรางนึงอะลูก รางใหญ่ๆอะ
สมบัติกันนะเยอะเลยนะ
ที่บอกเรือนักท่องเที่ยวตกใจเลยอ่ะ
ผมเดินมาผมไม่เช่าที่เขาจอดเรือปีละพันแน่
ด้านเนี้ยค่ะซิ่งอยู่เราไม่ลอยไปไหนหรอก
เป็นได้ใช่นี่เรางัดไม่ได้แล้ว มันติดแล้วพอติดแล้วกูดันไม่ออกดันเครื่องมันคาแล้วมันเรียกว่านั่งแท่นแล้ว
ตอนพี่ไปนะ
ตอนนี้
ทางนั้น
มันก็วอ วอก็ร้องเตือน กูไม่รู้ทำยังไง
ใจไม่ดีนึกเป็นไร
เปล่า ติดลุก
ไงพี่ลุง
จอดขาน้ำขึ้นอย่างนี้มันน้ำลงอ่ะ
เมื่อตอนนี้มันงัดอยู่ข้างหนึ่งพี่ลงไปถ่ายล่าง ลอยแต่ข้างนี้ มันงัดเท้งอยู่
มาเจอนี่ก็หมด
แล้วท้ายมันไปเกย ฝั่งนู้นแล้ว
มันงัดอยู่ยังไง
หัวงัดไอ้เทงข้างอย่างเงี้ย
หัวเนี่ยพอข้างนี้มันลอยอยู่เนี่ยผมดูจากข้างนี้มันลอยอยู่
ใช่ดึงท้ายออกจะรอด แล้วเชือกผูกเขายังไงก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องใช้ถ่านเอาไปตากแดด
ใช้ไอ้นั่นนะ
โซลาร์เซลล์
ได้3ใบก็เพิ่ม
เดี๋ยว
เอาเนี่ยได้เก็บของ
ลุงใช้เครื่องอะไรเนี่ยเครื่อง
6ซื้อมาแสนนึง
เรือซื้อเรือมาแสนซื้อมานานยัง
เรือเนี่ยเฉพาะเครื่องเป็นแสนแล้วนะเครื่อง
พักผ่อน
ไปปลดเชือกก่อน
เชือกมันตึงเชือกอยู่
ทำไง
ตรงนี้น้ำมาวนในลุงตอนที่ลุงมาจอดน้ำขึ้น พอน้ำมันวนปั๊บ
แล้วถ้าทั้งเครื่องอะไรเดี๋ยวมึงเอาแบ็คโฮเนี่ยมาดึงเอาเครื่องขึ้นมา
ผมจอขึ้นบกอะสมัยสงัดชะลออยู่
พวกขาดกับมันโอ้จมเลย
เกี่ยวมาได้ไหม
มันกัดเนี่ย นี่มันกัดเนี่ยกูไม่รู้
ไฟติดกันเราจะทำไงไอโซลาร์เซลล์ติดอยู่ทำไงจะดับได้
มายังไม่ได้อยู่ในนั้นเลย
สองพี่น้องนะ
โซดาเต็มลังเลยนะ โซดาแสงโสมยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ยอยู่ตรงหัวเรือเนี่ย แล้วหรอวะเบียร์สิงห์นี่กินหรอวะเบียร์สิงห์
ลุงเป็นคนขับแล้วเรือไปใครเป็นเจ้าของเรือ
พี่แฟนผมอะ
ลุงแล้วขับยังไงตอนนั้นอะ
ก็เอามือจับอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมือขับ
ไม่ทำไงวะ
แล้วทำไมถึงมาเข้าฝั่งอะ
อันนี้คนนี้ไม่ค่อยขับ นี่คนนี้คนขับอะเข้าฝั่ง
เขาจอดพัก
จอดพัก แล้วตอนนั้นน้ำแรงไหม
ไม่แรง
ไม่แรง
จอดช่วงน้ำขึ้นไงไปเที่ยวเมื่อวากลับมา
อ๋อแล้วพอจอดปุ๊บมันยังไง
นอนหลับกันหมดแล้ว
หลับ
หลับ
แล้วก็ตกลงพรุ่งนี้เขาจะเอาอาหารมาส่งกินอาหารเช้า
มาหาเพื่อนใช่ไหม
ครับนี่เพื่อนรุ่นเดียวกันไง
อ๋อมาเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ก็คือมาเที่ยวอัมพวา ก็เลยมาจอดแล้วก็หลับยังไม่ทันขึ้น
แล้วก็มันก็มาเรือก็มาขัด
อ๋อเรือมันขัดมันก็เลยจม แล้วตอนนั้นทำไงกันเนี่ยพอเรือค่อยๆลงอะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำสบายสบาย
เปียกมาลอกมาแลกกันเลย แล้วใครไม่มีบาดเจ็บเลยใช่ไหม
ประชาชน
ไม่มีครับเพราะว่า เรารู้ตัว
ประชาชนนิดนึงบ้านเลขที่
มากี่คนเนี่ย
5 คนครับเดี๋ยวบัตรประชาชนผมยังหาไม่เจอแต่ ของแม่
อ๋อของแม่เหรอ
ผู้ชาย
ดื่มมาไหมเนี่ยดื่มมาไหมเนี่ย
โอ้โหธรรมดาทหารเรือไม่กิน
อ๋อ
เขาไม่ได้ขับ
แต่ไม่ได้ขับเรือนะ
เรือมันจอดอยู่เฉย
เรือจอดอยู่เฉย
ไม่ทราบใคร